ระหว่างนักข่าวท้องถิ่นที่เขาไม่มีสื่อหลักเป็นโทรทัศน์ในมือ มีแค่ข่าวเว็บอะหรือจะสร้างความเชื่อถือได้เท่ากับ CNN Reuters นิยามของคำคำหนึ่งคำว่ามุนาฟิกทรัมป์เนี่ยได้แสดงตนเป็นอันธพาลของโลกใบนี้ คุยกันกระหนุงกระหนิงสนุกสนานกับเบนจามิน ท่ามกลางนักข่าวทั่วโลกนะครับทรัมป์เนี่ยคือเพื่อนแท้ของเอล ส่วนทรัมป์เองบอกว่าเนี่ยอยากจะ take over กาซาซะเหลือเกิน ไปจัดการเอาคนที่มันเกะกะอยู่ตรงนั้นเอาไปอยู่ที่อื่นไปเบนจามินบอกว่าโอ้ยไม่ต้อง take หรอกให้เลย นั่นมันแผ่นดินของคนอื่นนะแม้ว่าทาง UN เองเนี่ยจะออกมาปรามว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจุนจ้านกับประเทศของคนอื่นเขานะนั่นมันไม่ใช่ของคุณนะทรัมป์ฟังไหมไม่ฟัง มีแผนจะเดินทางไปจอร์แดนจะไปบีบเขาให้เขารับชาวปาเลสเนี่ยไปอยู่แบบนี้ก็ได้เหรอทรัมป์เนี่ยได้เซ็นอนุมัติส่งยุทโธปกรณ์ให้กับเอลเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับเบนจามินและเอลทั้งหมดเป็นมุนาฟิกีนลักษณะของมุนาฟิกคือผู้กลับกรอกเมื่อทำสัญญาเขาจะบิดพริ้วมันไม่เคยรักษาสัญญาและมันได้กลับมาทำการอธรรมต่อชาวปาเลสเนี่ยอีกครั้งและอีกหลายๆ ครั้งหลังจากที่ได้เกิดสัญญาแล้วจนทางกลุ่มผู้ปกป้องดินแดนปาเลสต้องหยุดในการส่งตัวของเอลไปประกาศหยุดถ้าคุณไม่หยุดเราจะหยุดในการส่งตัวเอลไปป่าวประกาศส่งข่าวให้กับทางช่องสื่อหลักๆของทางตะวันตกบอกว่าเพราะคุณไม่ส่งตัวฉันจะโจมตีแล้วนะมันเป็นคนละเรื่องเลยคุณผู้ชมอะไรเกิดก่อนการไม่หยุดการโจมตีเกิดก่อนแต่เวลาให้ข่าวคือเพราะเขาไม่ปล่อยฉันถึงโจมตีสาเหตุเพราะว่าเพียงต้องการที่จะให้ทรัมป์เนี่ยเข้าไป take over พื้นที่แม้ว่าทางซาอุดิอาระเบียจะออกมาซัดตรงๆเลยว่าแทนที่จะย้ายชาวปาเลสย้ายเอลเนี่ยแหละไปอยู่阿拉สกาเลยเหมาะสมที่สุดไม่ต้องทำให้ใครต้องเดือดร้อนต้องสูญเสียคุณผู้ชมก็จะเห็นพื้นที่ข่าวในประเทศไทยที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มออกมาบอกว่าเพราะผู้ปกป้องดินแดนปาเลสไม่ยอมปล่อยตัวดังนั้นกลุ่มนี้ก็เลยจะทำการบุกแล้วก็โจมตีสร้างความชอบธรรมครับแต่คนที่เป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่นักข่าวนานาชาติที่มีการรายงานข้อมูลออกมายืนยันตรงกันว่าเอลไม่ได้หยุดจริงมันเป็นพฤติกรรมมุนาฟิกีนจริงๆในการบิดพลิ้วสัญญาได้อย่างหน้าตาเฉยระหว่างนักข่าวท้องถิ่นที่เขาไม่มีสื่อหลักเป็นโทรทัศน์ในมือมีแค่ข่าวเว็บหรือจะสร้างความเชื่อถือได้เท่ากับ CNN Reuters ถูกไหมผู้สื่อข่าวในประเทศไทยยังเยอะอยู่ก็ยังแปลตรงๆมาจากข้อมูลที่บิดเบือนจากฝั่งตะวันตกจากคนของเอลที่ฝังตัวอยู่ในสำนักข่าวเหล่านั้น